เมื่อวานนี้เชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่ออกไปหาอาหารรับประทานนอกบ้านไปนั่งตามร้านอาหารเนี่ยตั้งใจไว้เลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้บางคนบอกว่าโอ้โหบางร้านทำไมคิวยาวเหยียดขนาดนี้ล่ะ
อืม
ทำไมไม่ได้เข้าไปนั่งกินสักทีมันมีเงื่อนไขอยู่เองคือไม่ใช่ว่าร้านเนี่ยเปิดปุ๊บคุณจะเข้าไปนั่งแบบว่าในร้านเต็มร้านได้เลยนะ
ครับ
มันมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันไปวันนี้คุณณภัสกรเนี่ยมีรายละเอียดให้ทราบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าบางคนยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะตกลงมาตรการยังไงเนี่ยฉันจะไปกินได้หรือเปล่าฉันยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยได้ไม่ได้เดี๋ยววันนี้เรามาดูเรื่องของมาตรการต่างๆที่มีการปรับในเรื่องของร้านอาหารกันนะคะว่าถ้าอยากจะไปนั่งกินที่ร้านต้องทำยังไงบ้างอันดับแรกเราไปดูในแต่ละพื้นที่กันก่อนค่ะคุณผู้ชมสำหรับการปรับมาตรการนะคะเริ่มกันที่พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือว่าสีแดงเข้มแบบนี้ที่มี 29 จังหวัดนะคะก็คือร้านเหล่านี้ถ้าอยู่ในพื้นที่นะคะจะสามารถเปิดได้ถึง 20 นาฬิกาที่สำคัญต้องงดการจำหน่ายแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้านนะคะแล้วก็จะมีการจำกัดจำนวนคนที่เข้าไปใช้บริการด้วยคือถ้าเป็นร้านแบบนี้มีเครื่องปรับอากาศนะคะจะเข้าไปใช้บริการได้ไม่เกิน 50% ของพื้นที่นะคะแต่ถ้าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเป็นร้านแบบนี้อากาศถ่ายเทปลอดโปร่งโล่งสบายแบบนี้นะคะก็จะสามารถเข้าไปใช้งานได้ที่ไม่เกิน
อืม
75% ของพื้นที่ยังไงก็อย่าลืมปฏิบัติตามมาตรการต่างๆอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะเขามีอาจจะเป็นเหมือนขอความร่วมมือเป็นกฎออกมาเพิ่มเติมอย่างเช่นว่าโต๊ะต่างๆเหล่านี้ถ้าลูกค้าใช้บริการเรียบร้อยลูกค้าชุดถัดไปจะเข้ามาต้องทำความสะอาดต้องมีการฆ่าเชื้อนะคะจุดร่วมจุดสัมผัสต่างๆต้องมีการทำความสะอาดทุก1ชั่วโมงหรือที่พี่จีบอกว่าอยากจะไปกินบุฟเฟ่ถ้า
ค่ะ
อืม
ไปร้านบุฟเฟ่ก็คือเราไม่สามารถไปตักเองได้นะต้องให้พนักงานเป็นคนช่วย
ครับ
อืม
อ๋อ
หรือร้านอาหารต่างๆก็คือจะเข้าไปนั่งกินในร้าน
ค่ะ
ไม่ควรเกิน1ชั่วโมง
ค่ะ
ก็ต้องออกมาต้องผลัดเปลี่ยนต้องมีการ
อืม
เออ
ทำความสะอาด
เพราะฉะนั้นบางร้านคิวก็จะยาวหน่อยขอให้
ครับ
ใช่
เข้าใจด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ต้องรอกันนานยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะส่วนพื้นที่ต่อไปนะคะก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือว่าสีแดงอันนี้คือจะขยายเวลาให้เปิดได้นานขึ้นคือเปิดได้ถึง 23 นาฬิกาแต่ว่ายังคงต้องงดการจำหน่ายแล้วก็งดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้านนะคะส่วนพื้นที่อื่นๆนอกเหนือจากนี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะสามารถเปิดได้ตามเวลาปกติเลยนะคะเพียงแต่ว่าในพื้นที่ควบคุมสีส้มเนี่ยยังต้องงดการจำหน่ายแล้วก็การดื่มสุราภายในร้านอยู่นะคะยังดื่มไม่ได้นะคะ พูดถึงตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนมีการปรับมาตรการใหม่นะคะคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วในช่วงเดือนนี้เป็นการขอความร่วมมือใช้คำว่าเป็นการนำร่องละกันใครพร้อมทำได้เลยแต่ถ้าใครยังไม่พร้อมอาจจะให้ศึกษาดูรายละเอียดไปก่อนอย่างที่เมื่อสักครู่นี้พี่กล้าก็มีพูดไปคำว่า COVID Free Setting
อืม
มันคือมาตรการความปลอดภัยขององค์กรวันนี้เราจะมาพูดถึงมาตรการความปลอดภัยขององค์กรที่เป็นร้านอาหารต้องมีการจัดยังไงบ้างถึงจะไม่มีความเสี่ยงกับโควิด -19 นะคะเน้นในพื้นที่สีแดงเข้มนะคะคุณผู้ชมอย่างแรกเลยในเรื่องของสภาพแวดล้อมหรือว่า
อา
COVID Free Environment นะคะก็คือร้านเนี่ยต้องจัดให้มีเรื่องของความสะอาดปลอดภัยนะคะมีสุขอนามัยมีการเว้นระยะห่างที่สำคัญอากาศเนี่ยต้องถ่ายเทได้ดีแล้วร้านต้องมีการประเมินนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าผ่านการประเมินเนี่ยจะได้รับสัญลักษณ์ไทย Stop COVID ถ้าติดเอาไว้นั่นหมายความว่า ลูกค้าที่จะเข้าไปใช้บริการก็มั่นใจได้นะคะว่าร้านนี้เนี่ยไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของโควิด -19 นั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะก็คือข้อที่2 COVID Free Personnel นะคะนั่นก็คือเรื่องของผู้ประกอบการแล้วก็พนักงานนั่นเองเขาใช้คำว่าต้องมีภูมิคุ้มกันจะมีภูมิคุ้มกันได้อย่างไรหนึ่งเลยนี่ค่ะฉีดวัคซีนโควิด -19 นั่นเองนะคะฉีดแบบครบโดสแล้วด้วยตามเกณฑ์นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นผู้ที่มีประวัติเคยติดเชื้อโควิด -19 หายดีแล้วมากกว่า
ครับ
1 เดือนแต่ไม่ถึง 3 เดือนอันนี้ก็เชื่อว่ามีภูมิคุ้มกันอยู่ในระดับที่
อืม
ค่ะ
ป้องกันได้นะคะก็คือมีภูมิแล้วก็ในทุกๆวันค่ะต้องมีการตรวจความเสี่ยงของพนักงานด้วยนะคะด้วยไทยเซฟไทย ไทยเซฟไทยหรือว่าแอปอื่นๆที่สามารถใช้ได้และที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะก็คือต้องตรวจ Antigen Test Kit ทุกสัปดาห์ตรวจทุก 7 วันเลยค่ะว่าพนักงานของคุณไม่มีความเสี่ยงอันนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ้โหมันเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นมาแต่ว่าข่าวดีคือในช่วงนี้นะคะทางสปสช.ค่ะร่วมกับหลายๆหน่วยงานเขามีการจัดให้ตรวจ Antigen Test Kit ฟรีนะคะตรวจโควิด -19 ด้วย Antigen Test Kit ที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะอาคาร B ค่ะก็ สแกน QR code ไปจองกันก่อนนะคะเพราะว่าเขารับวันละ 1,500 คนถึงวันที่ 3 กันยายนนี้เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะขยายหรือเปล่าว่าจะให้ตรวจฟรีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม
ส่วนสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมก็คือเรื่องของลูกค้าอย่างเรานะคะ COVID Free Customer นะคะต้องมีภูมิคุ้มกันเหมือนกันคุณผู้ชมก็คือฉีดวัคซีนครบโดสแล้วหรือว่าเป็นผู้ที่มีประวัติเคยติดเชื้อหายดีแล้วมากกว่า 1 เดือนแต่ไม่เกิน 3 เดือนแล้วก็ก่อนที่เราจะไปใช้บริการที่ร้านนะคะเขาจะต้องให้นี่ค่ะคัดกรองความเสี่ยงก่อนเข้าร้านด้วยไทยเซฟไทยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่ายังไงเนี่ยก็คือบอกว่านี่คือใช้คำว่านำร่อง
ค่ะ อา เออ ค่ะ
อา
หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โหทำไมมันยากลำบากจังวัคซีนยังไม่เคยเข้าแขนฉันเลยแล้วฉันก็ไม่ได้ป่วยด้วยฉันทำงานไม่ได้หรอเดือนนี้ยังทำได้นะคะเพราะว่าเขาบอกว่านี่คือนำร่อง
ครับ
เออ
จะเอาจริงเอาจังคือ1 ตุลาคมเพราะคาดว่าช่วงนั้นเนี่ยน่าจะมีการฉีดวัคซีนได้มากยิ่งขึ้นลูกค้า
เออ
อืม
อย่างเรายังไม่ได้ฉีดวัคซีนไปกินอาหารได้หรือว่า
ครับ
เออ
ลูกเรายังไม่ได้ฉีดวัคซีนแน่นอนยังเด็กอยู่ก็ไปกับผู้ปกครองได้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาไปคุณต้นกล้าเรามีโทรศัพท์มือถือเรามีแอปหมอพร้อมอยู่ก็โชว์เลยว่าเราฉีดครบ2เข็มแล้วอย่าง
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
อืม
น้อยที่สุดให้ความร่วมมือกับทางผู้ประกอบการเขาด้วยนะ
ค่ะ
ทางร้านเขาก็ให้ความร่วมมือลูกค้าก็ต้องให้ความร่วมมือ
อืม
ช่วยกันหน่อยแล้วกันนะคะเพื่อที่จะให้สถานการณ์โควิด
ถูกต้องค่ะ
-19 ในบ้านเรา ดีขึ้นทุกวี่ทุกวันภาวนาให้เป็นเช่นนั้นค่ะ
ใช่ คือมีคำถามด้วยนะตั้งแต่เมื่อวานว่าแบบเอาแล้วอย่างนี้ผับบาร์เปิดได้หรือยังหลายคนอยากรู้ยังไม่ได้นะคะ
อ่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขายังไม่อยากให้มีการรวมกลุ่มกันเยอะๆยังต้อง
เดี๋ยว ไปปาร์ตี้กันอ่ะ
ไม่ได้
ใช่ยังต้องรอไปก่อนแล้วเขาก็เน้นย้ำเลยว่าถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะมีการปรับลดระดับให้แบบนี้ยังไงกาดยังต้องสูงอยู่นะยังปรับลดไม่ได้
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะยังต้องเข้ม